สวัสดีครับกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยวันนี้นะครับวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะครับเริ่มต้นสัปดาห์แต่ว่าเป็นสัปดาห์ของสิ้นเดือนแล้วเดือนนี้ก็มีแค่ ยี่สิบแปด วันนะ ก็พรุ่งนี้ก็หมดเดือนกุมภาพันธ์แล้วนะครับแป๊บๆสองเดือนผ่านมาแล้วของปี หกสิบหก ไวมากเวลาผ่านไปเหมือนมันโกหกนะครับขี้หก เบเบ นะครับฮานอยวันนี้อ่ะพูดถึงเมื่อวานก่อนเมื่อวานนี้เด่นมาเด้งมารัวนะครับถึงแม้จะเจาะรอดช่องสิงคโปร์ไปนิดหนึ่งก็ถือว่าขารูดนะครับประสบความสำเร็จนะมาทุกหน่อย เด่นสามแถวครับสี่ศูนย์มากับหนึ่งสองสามเก้าวันนี้นะครับปกตินะครับแถวที่สองครับพิเศษหนึ่งสองมากับสามสี่เจ็ดเก้าครับแถวที่สาม วี ไอ พี สามสองมากับหกหนึ่งแปดสี่ ชนเลยเอาที่มันชนนะครับทั้งเด่นทั้งรองเนี่ยมันชนกันมีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่นะครับแต่โดยปกติอาจจะใช้ของหน่วยแรกนะครับคือหน่วยปกติอันนี้มันไม่ใช่หน่วยแรกหมายความว่า เป็นสูตรแรกที่เอามาตั้งนะครับมันเป็นของฮานอยปกตินะแล้วทำไมถึงไม่เรียงลงมาเพราะว่าต้องดูข้อมูลจากหน่วยปกติเป็นหลักนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าโดยส่วนมากแล้วฮานอยเนี่ยมันจะออกเลขคล้ายๆกันนะครับแล้วก็หน่วยปกติใช้เป็นหลักเพราะฉะนั้น ทำไมถึงมาตั้งไปแถวแรกนะครับ เด่นนะครับดึงเด่นไปที่สี่สิบนะครับมากับหนึ่งสองสามเก้านะครับผม สี่มาสี่สิบครับสี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่เก้านะครับศูนย์มาศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์เก้า เมื่อวานนี้นะครับที่มันออกซ้ำมาก็คือศูนย์สี่กับเอ่อหกศูนย์นะมามัน สี่หน่อยตอนเย็นนี่ ออกสี่ศูนย์ สองครั้งแล้วก็หกศูนย์ สองครั้งใช่ไหมใช่นะเออ ระหว่างสี่กับศูนย์วันนี้น่าจะมานะเพราะเมื่อวานน่าจะเป็นเลขไหลนะครับหลักร้อยใส่สองครับสองสี่ศูนย์ สองสี่หนึ่ง สองสี่สอง สองสี่สาม สองสี่เก้านะครับ สองศูนย์หนึ่ง สองศูนย์สอง สองศูนย์สาม สองศูนย์เก้า สี่กับศูนย์วันนี้ดึงไปที่สี่นะเน้นสี่ด้วยนะครับสี่ศูนย์ตัวเดิมนะครับแล้วก็สี่หนึ่งครับ ศูนย์หนึ่ง สี่ศูนย์นี่ มาแล้วมาอีกนะครับอย่าลืมนะครับฮานอยนะเมื่อวานมีซ้ำกันมีสี่ศูนย์กับหกศูนย์ก็ระวังไว้ให้ดีเผื่อวันนี้มันจะมาอีกรอบหนึ่งเอาเป็นว่าขอให้โชคดีครับสำหรับแนวทางหวยฮานอยวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ดนะครับสามตัวสองสี่เก้า สองสี่หนึ่ง สองศูนย์หนึ่ง โชคดีครับ